สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงเรื่องโรคออทิสติกนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอซีรีส์ที่หมอทำจากการวิเคราะห์หรือว่าพูดถึงเรื่องโรคต่างๆจากซีรีส์เกาหลีนะคะที่ชื่อว่า It's OK to not be OK ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอ 2 คลิปก่อนหน้านี้ที่หมอทำนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท่าอ้อมกอดผีเสื้อหรือว่า Butterfly Hugs นะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่พูดถึงโรค Antisocial Personality Disorder หรือว่าภาษาไทยคือโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคมนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปหาดูได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหมอจะพูดถึงเรื่องโรคออทิสติกนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะหมอจะเล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่าในซีรีส์นี้นะคะพระเอกของเราเนี่ยเป็นผู้ช่วยพยาบาลจิตเวชนะคะเขามีพี่ชายที่เป็นโรคออทิสติกนะคะแล้วก็เขาก็ได้มาเจอกับนางเอกที่เป็นโรค Antisocial Personality Disorder แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในคลิปนี้หมอจะพูดถึงเรื่องโรคเกณฑ์การวินิจฉัยต่างๆที่สามารถเข้าใจได้นะคะแต่ว่าถ้าคนที่ดูแล้วนะคะในคลิปนี้หมอก็จะมีการเสริมฉากที่ตรงกับอาการของพี่ชายหรือว่ามุนซังแทไปให้ด้วยนะคะจะได้เข้าใจเรื่องซีรีส์มากขึ้นค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าคำว่าออทิซึมนะคะมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกนะคะคือคำว่า autos นะคะไม่แน่ใจว่าหมออ่านถูกหรือเปล่านะคะแต่ว่ามันสะกดอย่างนี้นะคะซึ่งแปลว่า self หรือว่าแปลว่าตัวเองนั่นเองนะคะซึ่งก็ตรงกับโรคนี้นะคะเพราะว่าคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยเขาจะมีแต่โลกส่วนตัวหรือว่าโลกภายในที่ค่อนข้างตัดขาดจากโลกภายนอกที่เขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะแล้วก็หมอจะมาพูดถึงเกณฑ์การวินิจฉัยที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องโรคนี้มากขึ้นกันค่ะเกณฑ์การวินิจฉัยโรค Autistic Spectrum Disorder นี้นะคะมาจาก DSM-5 หรือว่า Diagnostic Statistics of Mental Disorder เวอร์ชันที่ 5 แล้วนะคะซึ่งออกมาเมื่อหลายปีก่อนนะคะจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีเวอร์ชันที่ 5 ออกมานะคะโรคออทิสติกเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มโรคกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็มีอีกหลายชื่อที่แตกต่างกันไปหมอจะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นรวมถึงโรคแอสเพอร์เกอร์ด้วยนะคะที่มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็รวมเข้ามาด้วยการเป็นโรค Autistic Spectrum Disorder เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะคะหมอก็จะพูดถึงแต่โรคนี้โรคเดียวนะคะซึ่งก็คือ Autistic Spectrum Disorder นั่นเองค่ะ สาเหตุที่มันเป็นคำว่าสเปกตรัมนะคะเพราะว่ามีคนที่เป็นโรคออทิสติกตั้งแต่คนที่สามารถพูดได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะไม่ต้องได้รับการช่วยเหลือมากก็ได้นะคะแล้วก็มีไปจนถึงคนที่เป็นขั้นรุนแรงปานกลางแล้วก็รุนแรงมากนะคะสำหรับคนที่รุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะพูดได้เป็นแค่คำๆอาจจะสื่อสารไม่ได้ค่อยดีนักนะคะอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือในหลายๆด้านรวมถึงเรื่องของการช่วยเหลือในการดูแลตัวเองด้วยค่ะเกณฑ์การวินิจฉัยนะคะหมอก็จะขออนุญาตอ่านคำแปลนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะคะ เกณฑ์การวินิจฉัยข้อที่ A นะคะคือมีความบกพร่องในการสื่อสารทางสังคมและการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะโดยมี 3 ข้อดังต่อไปนี้นะคะข้อที่ 1 ก็คือบกพร่องในการตอบสนองทางอารมณ์และสังคมนะคะหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า social emotional reciprocity นะคะ social ก็คือแปลว่าสังคมนะคะ emotional ก็คืออารมณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ reciprocity เนี่ยแปลว่าการตอบโต้กัน2ทางนะคะมันมีอะไรบ้างเช่นสมมติเวลาเราคุยกันใช่ไหมคะเราถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังไปไหนมาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะตอบเราแล้วก็ถามกลับนะคะแต่ว่าคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยอาจจะมีการตอบคำถามแค่อย่างเดียวแล้วก็อาจจะไม่ได้มีการถามกลับนะคะแล้วก็เขาก็จะคุยอยู่กับแต่เรื่องที่เขาสนใจนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือเวลาที่มีการกอดนะคะคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบกลับนะคะแล้วก็คนปกตินะคะก็มักจะมีจุดสนใจร่วมกันเช่นสมมุติว่าแม่อ่านนิทานให้ลูกฟังลูกก็นั่งอ่านนิทานของแม่นะคะแต่ว่าเด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะก็คือแบบชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะข้อที่2นะคะก็คือมีความบกพร่องในการใช้ภาษากายหรือภาษาท่าทางในการสื่อสารนะคะเช่นอาจจะไม่มองตาไม่รู้สึกถึงอารมณ์ของผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่แสดงสีหน้านะคะจริงๆเรื่องของการมองตานะคะอาจารย์หมอบอกว่าเวลาคนปกติเราที่ไม่ได้เป็นออทิสติกเนี่ยเวลาเราคุยกับคนอื่นเราก็ไม่ได้มองตาเขาตลอดเวลา 100% อยู่ตลอดเวลาในการคุยนะคะจริงๆแล้วคนปกติเนี่ยจะมองอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับนะคะเวลาที่เขาทำวิจัยโดยการสแกนว่าตาของคนที่ไม่เป็นออทิสติกกับคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยอยู่ตรงไหนเวลาคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะปรากฏว่าคนที่ไม่เป็นออทิสติกนะคะตาของเขาจะอยู่ที่มีอยู่ที่ตาบ้างอยู่ที่มุมปากบ้างอยู่ที่แก้มบ้างอยู่ที่คิ้วบ้างนะคะซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญในการที่เราจะบอกได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกยังไงแล้วก็กำลังรู้สึกอะไรอยู่มีการแสดงอารมณ์สีหน้าท่าทางยังไงนะคะแต่ว่าคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยเขาจะมองจุดทั่วๆไปคือไม่ได้มองที่จุดนั้นเป็นสำคัญหรือว่าถ้ามองก็ปริมาณจำนวนครั้งเนี่ยน้อยกว่ามากๆอาจจะมองที่หูหรือว่าอาจจะมองที่คางอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้มีความสำคัญต่อการประมวลผลว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงค่ะข้อที่3นะคะก็คือมีความบกพร่องในการสร้างความสัมพันธ์การทำให้ความสัมพันธ์นั้นคงอยู่แล้วก็การเข้าใจความสัมพันธ์นะคะอย่างในเรื่องนะคะมีตอนหนึ่งที่พระเอกของเรานะคะหรือว่ามุนคังแทนะคะเขาเล่าว่าเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยอยากให้พี่ชายของเขาเนี่ยมีเพื่อนมากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวพี่ชายของเขาซึ่งเป็นโรคออทิสติกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนนะคะคือเขาเนี่ยจะอยู่กับคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีความสนใจที่จะมีการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะต่อไปข้อที่ B นะคะคือมีแบบแผนของพฤติกรรมความสนใจหรือกิจกรรมที่จำกัดและซ้ำๆนะคะโดยต้องมีมากกว่า2ใน4ข้อดังต่อไปนี้นะคะข้อที่1คือมีการเคลื่อนไหวซ้ำๆพูดหรือใช้ของซ้ำๆนะคะอย่างในเรื่อง It's okay to not be okay เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว มุนซังแทนะคะชอบดูการ์ตูนซ้ำๆอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็พูดตามการ์ตูนนั้นนะคะแม้ว่าจะดูมาแบบร้อยล้านรอบแล้วก็ตามนะคะและเขาเองเนี่ยก็จะอยากกินจำปงหรือว่าอยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซ้ำๆคือมีแบบแผนในการทำอะไรซ้ำๆค่ะข้อที่2นะคะคืออยากให้ทุกอย่างคงเดิมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันไม่ยืดหยุ่นนะคะอย่างเช่นคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยมักจะมีตารางชัดเจนว่าเนี่ย3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มฉันต้องนอนแล้วนะแล้วก็ต้องตื่นกี่โมงนะแล้ววันพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างคือจะมีแบบแผนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับคนที่ดูซีรีส์เรื่อง It's Okay to Not Be Okay นะคะหมอคิดว่ามันค่อนข้างแปลกนิดนึงที่ตัวพี่ชายเนี่ยคือกลัวผีเสื้อแล้วก็ย้ายบ้านอยู่บ่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วการย้ายบ้านเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับชีวิตนะคะแต่ว่าหมอคิดว่าตัวพี่ชายที่เป็นโรคออทิสติกในเรื่องนี้นะคะอาจจะไม่ได้มีออทิสติกเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขาน่าจะมีภาวะความหวาดกลัวจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เขาได้เห็นแม่ของเขาเนี่ยถูกฆ่าตายต่อหน้านะคะดังนั้นเวลาที่เขาฝันร้ายถึงตัวผีเสื้อหรือว่าเห็นผีเสื้อเนี่ยเขาก็อยากจะย้ายบ้านไปตลอดไปตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ค่อยตรงไปตรงมานะคะดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเราจะกางตำราแล้วก็ดูข้อวินิจฉัย1 2 3 4แล้วก็วินิจฉัยได้นะคะการที่เราจะวินิจฉัยคนคนหนึ่งได้เนี่ยเราต้องเรียนค่อนข้างนานนะคะอย่างตัวหมอเองนะคะก็จะต้องมีการไปดูอาจารย์ประเมินคนไข้แล้วก็ไปเรียนกับนักจิตวิทยาเรียนกับอาจารย์จิตแพทย์ที่เขามีการประเมินค่อนข้างละเอียดนะคะดังนั้นอันนี้คือเกณฑ์ที่หมอมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเพื่อที่เราจะได้ดูว่าอาการออทิสติกนั้นเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้เราไปวินิจฉัยคนอื่นนะคะข้อที่3คือความสนใจในสิ่งต่างๆมีจำกัดยึดติดอยู่กับความสนใจนั้นนะคะเช่นตัวพี่ชายเนี่ยมีความยึดติดอยู่กับผีเสื้อว่าฉันกลัวผีเสื้อหรือว่ามีความชอบหนังสือนิทานของโกมนยองนะคะค่อนข้างที่จะยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นนะคะหรือแม้กระทั่งยึดติดอยู่กับว่าการมีครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องนามสกุลเดียวกันนะจริงๆการมีครอบครัวมันไม่ได้เป็นแค่นามสกุลเดียวกันใช่ไหมคะบางทีการที่เราแต่งงานเข้าไปแล้วก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันได้อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะข้อที่4คือการตอบสนองต่อสิ่งสัมผัสมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะเช่นคนที่เป็นออทิสติกบางคนเนี่ยเวลาที่มีเสียงดังซึ่งสำหรับคนปกติเนี่ยก็อาจจะดังขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นออทิสติกจะรู้สึกว่ามันดังมากมันรบกวนมากเลยนะคะหรือว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามุนซังแทนเนี่ยมีอาการตอบสนองต่อการจับหัวเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะคะในช่วง episode แรกๆที่มีคุณพ่อของเด็กคนหนึ่งนะคะที่ใส่ชุดไดโนเสาร์มาจับหัวเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติก็แบบก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรอะไรยังไงนะคะแต่ว่ามุนซังแทนเนี่ยเกิดอาการค่อนข้างหวาดผวาแล้วก็ตะโกนแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะเราก็จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยมาช่วยโดยการที่เอาผ้ามาคลุมแล้วก็คอยปลอบเขานะคะแล้วก็เกณฑ์การวินิจฉัยในข้อ C นะคะคืออาการแสดงในช่วงแรกของวัยแห่งการพัฒนาอันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าข้อนี้คือหมายถึงว่าเราจะเห็นอาการช่วงอยู่ในวัยเด็กที่กำลังพัฒนาหรือว่ากำลังเจริญเติบโตนะคะ อาการของโรคออทิสติกเนี่ยจะไม่ได้เกิดในคนที่แบบโตขึ้นไปแล้วนะคะ คือจะเป็นมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ เราจะเห็นได้ตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่าช่วงวัยพัฒนาเลยค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงนะคะ ซึ่งก็คือข้อดีบอกว่าไม่สามารถอธิบายอาการข้างต้นจากโรคความบกพร่องทางสติปัญญาหรือ intellectual disability หรือความล่าช้าทางพัฒนาการทุกด้านหรือว่า global developmental delay นะคะ อันนี้ก็แค่จะบอกว่าอาการข้างต้นเนี่ยไม่ได้อธิบายจากโรคอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าอาการแต่ละอาการของโรคออทิสติกเนี่ยค่อนข้างเฉพาะนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเห็นได้ตั้งแต่เด็กๆเลย 1-2 ขวบเลย เช่น เวลากอดเนี่ยก็ไม่กอดตอบนะคะ หรือว่าไม่ค่อยชี้เวลาที่เห็นสิ่งของหรือว่าอยากได้ คือจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสังคมแบบเด็กคนอื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเวลาที่เด็กอยากให้พ่อแม่อุ้มนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบชูมืออย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเด็กออทิสติกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชูมือแบบปกตินะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาการของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป บางคนอาจจะมีบางอาการ แต่ว่าอาจจะไม่มีบางอาการนะคะ อย่างเช่นที่คลินิกนะคะ เด็กออทิสติกบางคนก็จะมองตาก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าต้องมีครบทุกข้อนะคะ คือให้มีตรงตามเกณฑ์วินิจฉัย แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยจากผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องสาเหตุของโรคออทิสติกนะคะ เกิดจากอะไร มันยังไม่มีสาเหตุแน่ชัดนะคะ ว่าเกิดจากอะไร คิดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ แล้วก็อันนึงที่หมออยากจะย้ำในวิดีโอนี้เลยนะคะ คือวัคซีนไม่ทำให้เกิดโรคออทิสติกนะคะทุกคน ในช่วงปี 2000 เนี่ยมันมีงานวิจัยหนึ่งที่ออกมา ซึ่งตอนนี้งานวิจัยนั้นถูกล้มล้างไปแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานวิจัยนั้นเนี่ยก็ได้รับความเสียหายมากมาย เพราะว่าเขาทำให้พ่อแม่เนี่ยได้รับข้อมูลผิดๆไปนะคะ เราจะเห็นว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยไม่ยอมให้ลูกฉีดยาหรือว่าฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่ากลัวเป็นโรคออทิสติกนะคะ หมอจะย้ำอีกครั้งว่า โรคออทิสติกไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยให้ลูกตัวเองเนี่ยได้รับวัคซีนตามกำหนด แล้วก็ให้ครบทุกเข็มนะคะ เพราะว่าความร้ายแรงจากการที่เป็นโรคหัดหรือว่าโรคอะไรต่างๆ ที่เขาไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยมันรุนแรงยิ่งกว่าการเป็นออทิสติกนะคะ แล้วก็วัคซีนไม่ได้ทำให้เกิดโรคออทิสติกค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือโรคออทิสติกนะคะ มักจะพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ แล้วก็หมออยากจะพูดถึงเรื่องของระดับ IQ เล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าพี่ชายของพระเอกเนี่ยค่อนข้างดูช่วยเหลือตัวเองได้ดีเลย แต่ว่าคนที่เขารู้จักนั้นไม่ได้อยู่ถึงขั้นนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนาะว่าโรคออทิสติกเนี่ยมันเป็นสเปกตรัมหรือว่าเป็นเหมือนกับสายรุ้งที่มีสีแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นจะมีคนที่เป็นมากแล้วก็คนที่เป็นน้อยนะคะ ระดับ IQ ของคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยมีแค่1ใน4คนหรือว่า 25% เท่านั้นนะคะที่มี IQ ปกตินะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะมี IQ ที่ ต่ำกว่าปกตินะคะทำให้เขามีความล่าช้าในการเรียนรู้ต่างๆด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็นโรคออทิสติกถึงขั้นรุนแรงระดับปานกลางถึงมากเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารดังนั้นลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถสื่อสารดังที่ต้องการได้ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าเขาหิวหรือว่าอยากเข้าห้องน้ำนะคะดังนั้นก็อาจจะมีปัญหาพฤติกรรมตามมาเช่นอาจจะมีความก้าวร้าวหรือว่าส่งเสียงดังเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความสนใจอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมีได้เหมือนกันแล้วก็คนไข้บางคนที่เป็นโรคออทิสติกขั้นรุนแรงเนี่ยจะต้องได้รับการช่วยเหลือที่ค่อนข้างดูแลแบบอย่างใกล้ชิดเลยนะคะหรืออาจจะต้องช่วยเหลือในระดับชีวิตประจำวันเลยก็มีค่ะการรักษาโรคออทิสติกนั้นมีอะไรบ้างนะคะจะบอกว่ายานั้นนะคะไม่ทำให้หายจากโรคนะคะแต่ว่ายาเนี่ยช่วยอาการบางอาการได้อย่างเช่นบางคนมีความก้าวร้าวร่วมด้วยหรือว่ามีความซึมเศร้าร่วมด้วยเนี่ยยาก็อาจช่วยได้นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าสงสัยว่าลูกเป็นออทิสติกนะคะก็สามารถพาไปหากุมารแพทย์ที่เกี่ยวกับเฉพาะทางของด้านการเจริญเติบโตเด็กได้นะคะหรือว่าอาจจะพาไปพบจิตแพทย์เด็กได้ค่ะทีนี้พอรู้แล้วนะคะ early intervention หรือว่าการรักษาโดยเร็วเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะยิ่งรักษายิ่งเร็วยิ่งดีนะคะหมอไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยมีโปรแกรมที่เรียกว่า ABA หรือว่า Applied Behavioral Analysis นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่สอนให้เด็กนะคะรู้จักใช้ทักษะชีวิตนะคะอย่างเช่นสอนนับเลขเลยนะคะแล้วก็มีอย่างสมมติว่าเด็กเนี่ยไปตลาดแล้วก็อยากได้ของแล้วก็ทำลายข้าวของอะไรอย่างนี้นะคะใช้เงินไม่เป็นนะคะคุณครูหรือว่านักจิตบำบัดหรือว่านักกิจกรรมบำบัดที่เขาทำตรงนี้เนี่ยก็จะพาเด็กไปตลาดเลยนะคะแล้วก็สอนว่านับเงินยังไงซื้อของยังไงเลือกของยังไงบอกความต้องการยังไงนะคะแล้วก็โปรแกรมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนที่เป็นออทิสติกแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มต้นได้รับการรักษาโดยเร็วแล้วก็สามารถปรับตัวเข้าสู่สังคมได้ค่ะอย่างพี่ชายของพระเอกเนี่ยหมอคิดว่าค่อนข้างที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดีนะคะแล้วก็แม้ว่าเขาเนี่ยตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจเช่นไม่เข้าใจเรื่องสีหน้าท่าทางนะคะแต่เราก็จะเห็นได้ว่าพี่ชายของพระเอกเนี่ยมีตัวชาร์ตอารมณ์ที่จะบอกสีหน้าท่าทางได้นะคะว่าแบบนี้หน้าแบบนี้แปลว่าโกรธหน้าแบบนี้แปลว่าเศร้าหน้าแบบนี้แปลว่าดีใจนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะช่วยได้มากๆเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์ของหมอเนี่ยสอนนะคะอาจจะไม่ได้อยู่ในตำรานะคะเขาบอกว่าการสอนให้เด็กที่เป็นออทิสติกเนี่ยกอดพ่อแม่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กอดจากความรู้สึกข้างในที่เขารู้สึกว่าต้องกอดเพราะว่าเหมือนสมองส่วนนั้นมันไม่ได้พัฒนาให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ว่าการที่เขากอดเนี่ยก็ทำให้พ่อแม่ดีใจแล้วนะคะอย่างในเรื่องของ It's okay to not be okay มันมีตอนที่พระเอกเนี่ยบอกให้พี่ชายของเขาเนี่ยกอดคือพี่ชายก็กอดนะคะแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเคอะเขินเพราะว่าเขาทำไม่เป็นแล้วพระเอกเนี่ยก็บอกให้พี่ชายของเขาเนี่ยลูบหลังด้วยนะคะเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถสอน social skill หรือว่าสอนทักษะทางสังคมให้กับคนที่เป็นโรคออทิสติกได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ หมออยากจะย้ำอีกครั้งนะคะว่าเรื่องโรคออทิสติกเนี่ยมีอาการหลากหลายมากนะคะ แล้วก็มีตั้งแต่อาการมากไปจนถึงอาการน้อยนะคะ แล้วก็อยากให้คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ เข้าใจคนที่เป็นโรคออทิสติกมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองเขาด้วยความเข้าใจ แล้วก็ความไม่รังเกียจนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าหลายคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวโรคเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยคนนี้บ้าหรือเปล่า หรือว่าคนนี้ไม่ปกติหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในตัวเขาเราจะรู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วก็รู้ว่าทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาตอบสนองแบบนั้นนะคะ หมอขอจบด้วยคำคมอันนึงนะคะ ซึ่งคำคมนี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า I do not suffer from autism but I do suffer from the way you treat me นะคะ โดยคนที่พูดคำนี้ชื่อว่าไทเลอร์ เดอร์เดนนะคะ แปลเป็นไทยก็คือฉันไม่ได้รับความเจ็บปวดจากโรคออทิสติก แต่ฉันได้รับความเจ็บปวดจากสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อฉัน นี่ค่อนข้างคมมากเลยไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วโรคออทิสติกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้คนที่เป็นโรคเนี่ยรู้สึกว่ามันทำให้เขาเจ็บปวดเท่าไหร่ แต่ว่าการที่ได้รับการปฏิบัติโดยที่ไม่ได้รับความเห็นใจหรือว่าความไม่เข้าใจจากคนอื่นต่างหากนะคะ ที่ทำให้เขาเจ็บปวดนะคะไทเลอร์ เดอร์เดนนะคะ หมอพยายามไปหาว่าเขาเป็นใครนะคะ ปรากฏว่าที่หมอเจอเนี่ยคือเป็นตัวละครหนึ่งในหนังเรื่อง Fight Club นะคะ แต่ว่าหมอก็พยายามไปหาว่าเอ๊ะตัวละครนี้เป็นออทิสติกหรอ เพราะว่าจากเท่าที่หมอดู trailer เขาดูไม่ได้เป็นออทิสติกนะ แต่ว่าก็ไม่เจอนะคะ แล้วหมอก็ไม่ได้ดูละครเรื่องนี้ พอที่จะบอกว่าเขาอะไรยังไงนะคะ แต่คิดว่าไทเลอร์ เดอร์เดนน่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นโรคออทิสติก แล้วก็มีคำพูดนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้นะคะ อันนี้คือหมอแค่จะเล่าที่มาของคำคมนะคะ ว่าหมอไม่ได้คิดเองแล้วก็มาจากบุคคลคนหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything นะคะ ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ในซีรีส์นี้นะคะ พระเอกของเราเนี่ยเป็นพระ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าออทิซึมนะคะมีรากศัพท์มาจากค่ะ <coughs> ขอกินน้ำแป๊บ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าโรคออทิซึมนะคะมีภาษารากศัพท์มาจากภาษากรีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โรค สำหรับตัวพี่ชายที่เป็นออทิสติกในเรื่องนี้นะคะอาจจะไม่ได้มี เอาใหม่เอาใหม่